สวัสดีครับวันนี้ พามาเดินเล่นที่ตลาดบางใหญ่นะ ตลาด BB ครับ เดินชมตลาดช่วง บ่ายๆ คนยังไม่เลิกงานนะ ตรงนี้มีข้อมูลแทรกไว้ตรงกลางวิดีโอนะครับ เป็นส่วนเลขล่างนะ ต้อง หลบกดหน่อยช่วงนี้โดน กดดันนะครับ ก็เลยมาในรูปแบบวิดีโอนำเที่ยวกัน พอมาเที่ยวตลาดบางใหญ่กันนะ ดูเพลินๆตากันนะครับ
สามารถเลือก
ดูแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หวังว่าคลิป เที่ยวเดินตลาดนี้จะได้รับความ เพลิดเพลินกันนะครับ
ตรงนี้เป็นส่วน ตรงด้าน ในนะครับ
คนยังไม่เยอะครับแต่สินค้าวาง เตรียมจำหน่ายแล้ว มีทั้งเสื้อผ้า เครื่องใช้ เครื่องสำอาง คุณผู้หญิง สุภาพบุรุษเยอะแยะครับ สามารถเลือก เดินชม ได้ทั่วนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนตรงด้านในนะครับ จะเดินออกไปที่ถนนใหญ่ก็ ปากทางตลาดนะครับก็จะมีร้านอีกเยอะแยะ คนยังน้อยอยู่ครับช่วงนี้ยังไม่เลิกงานกันเนาะ หวังว่าคลิปนี้คง ทำให้ทุกคนได้ มาเที่ยว สักครู่หนึ่ง กดติดตามช่องไว้นะครับ
ได้ทั่ว ตรงนี้เป็นส่วนตรงด้าน ในนะครับ เดินออกไปที่ถนนใหญ่ก็ ปากทางตลาดนะครับก็จะ